สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องวัตถุกทุกคนสมองสุบอนที่ติดตามรับชมสองสาวไล เขาครัวพี่น้องเอ้ยเพื่อแตะเพื่อแตนเด้อ
เฮ็ดหยังมื้อนี้
แกงหน่อไม้
เอาหน่อไม้มาแต่ไสเนาะ
หาหน่อไม้บางใดนี่พี่น้องหน่อไม้สดแกงตอนเที่ยงกับมาเที่ยงนะตอนนี้บ่ายโมงกว่าเลยพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย
หิวแห้ง
เครื่องข้าวเราครบขนาดเลยพี่น้อง หมากอื้อหมากบวบ แล้วการไอ้ยังก่อนอันนี้หยอดอื้อ ตอนนี้เนี่ยซาบูไรใส่ ใส่ข้าวเบื่อเลย ใส่ข้าวเบื่อเลยพี่น้องเอ้ย ไปหาหน่อไม้กำลังปรุงผุน มึงพี่น้อง อืมเป็นตาสีแสบ
ซ้ำสิกิน
สามสิกินพี่น้อง กินเบิดเป็นหมู่บ้านนี่นี่ แม่ตาผู้เพิ่นสิกินหรือบอกเพิ่นนอนแม่ตาเพิ่นนอน เป็นตาสีแสบได้พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องหมดจอมากิน แกงหน่อไม้ มันฮ้อน อากาศก็ฮ้อนแกงหน่อไม้ก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนนี่นั่น มาเด้อพี่น้อง หมดจอมากินเลย แกงหน่อไม้สดๆฮ้อนๆ อูเจ้าของอูเจ้าของ
ตอนนี้กำลังควันดูเดือด
เอาฟืนใส่มาทันใจพี่น้องผิวเขาแห้ง กำลังสิใส่เป็นนัว
แล้วหวานนะฮะ ข้างนอกอันนี้นะ
พอเจอว่ะพอแล้วใส่หวานหยัดหยัดเบิดกับมันนั่น พี่น้องเอ้ย หมดจอลงมาเลย หดอกอก สมกระดอที่พี่น้องนี่ นี่ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกเขาก็เป็นไห่
ยังไงดู
เป็นกระปุก
ใส่ผักกระยังใส่ผักขาแล้ว
ใส่ผักขา เขาสิใส่ผักขาพี่น้อง นี่ผักขา
ผักขาสิ แทงดัง
ผักขาแบบว่า หอมไปทางอัน หมู่บ้านเลย
ซิมมันกันเด้อแซ่บหลับจัก
ใส่เกลือด้วยหนึ่ง เฮาบ่เพิ่งเฮาว่าบ่พอหยังมันขาดหยังเฮาก็ต้องเอาใส่พี่น้อง อื้อเปื่อยแล้ว
เปิดแล้วหมออื่นนะมันบ่ยากหรอก
อันความหอมของเฮาพี่น้อง คือผักคะเฮาบ่ใส่เบิดเพราะว่าเฮาบ่มีต้นมัน มีต้นผักคะเฮาใส่ซ้ำนี้ อันนี้จุงไว้ เดี๋ยวผัดรอบหน้าผัดจะใส่อีกผัดบ่มี
อือหือ
กลิ่น
กิน
ขึ้นหูดังเลย
กันแห้งเลยล่ะ
อืม
ไปผมออกกำใหม่ๆเนี่ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ผู้เอากลับใหม่ๆหามกินผักคะ
พิษเลยล่ะนี่
หรือว่าผู้อยู่กล้ามก็ยังยังได้กลิ่นก็ยังเมื่อย ขานี่ จนคนจนสิบ่ได้พี่น้อง อ้าตัวแสบดีพี่น้อง
เป็นไง
แสบมาเด้อพี่น้องหมดจอมาเลย แกงหน่อไม้ห่อน
ตอนนี้ กำลังตักพี่น้อง
ๆตอนนี้กำลัง
ใจเย็นๆ
ตักพี่น้องเอ้ย ป้าทุแต่สิแสบเถอะเฮ้ย
สุดยอด
พอเจอเป็นคนตัก อืม หมดจอมาเลยพี่น้อง
ร้อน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  สดสดร้อนร้อน
หน่อไม้กับหน่อไม้สดเครื่องผัดเต็ม เครื่องแกง
ที่นี่มีใหม่เด้อมีแต่เครื่องแกง
ไปพี่น้อง
หมักอือหมักบวบ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยง ตอนนี้กำลัง น้าโทนางมีตักอันนะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่กระหุง ให้หมูกินบ่
มันบอกกิน
กินได้ไหมลูก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อ
กินข้าว แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมีแนวกินแกงหน่อไม้แล้วก็ ดาดสิ้น
อืม
เออ
ปลาชื่นตะวันเนาะ
ของอันนั้น
กินกันเด้อ
แกงหน่อไม้ห่อนๆพี่น้องเอ้ย
เอายังไม่แช่บแช่บ
อาใจบันไฟใจ
มันไม่อ้อย
มาไอ้บ่วงนั่น
ขอไปเลย
เอาอีกบอกใครจะเอา
เออเอาเอาจ้ะ
ขอรถลูก
นี่ของเจ้า
ตอนนี้กำลังแกะข้าวหุงพ่อจ้ะ
ได้แล้ว
นางปุ่งกำลังแกะข้าวหุง
เอาแม่ถ้วย
เอาบ่อ้อยเอามาตัก
เอาได้ไหมเลย
ถ้วย มีแล้วก็ถ้วย
อืมมีมีมีตักเอาโลตักเอาโล นั่งดีๆฮะอืมนั่งดีๆ
เอาเอาเอาแม่มันกินมันกิน
สาวบุไรสิถากินตามหลังนะเพราะว่าแกงหน่อไม้นั้นบ่บ่ได้ยานเบิดโห ยังจนจนอยากเต็มหม้อ ให้นางปุ้งกินก่อนเพิ่นกินข้าวหุงถานั่นเพื่อจะแก้ไง
บ่จำถ้วย
เพื่อเพื่อเพื่อสิอันนั้น เพื่อเพื่อสิแกงแล้ว เพื่อสิแกงน้ำไม้สุก
แค่มันบ่อยากบ่
กินเลยเด้
นี่เด้อ
เออน่ะอย่าบ่งตักเอาหุงน่ะ
ตักเอาโลด จักคนเห็ดหยังอันที่ตั้งขาวปุ้นบ่เทิง
บัว
เขาวางได้น้อง
ตอนนี้นางขีดเพิ่นก็มากินน้ำพี่น้องเอ้ย
เหยียบตีน
นางขีดมากินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เหยียบ สวัสดีปะลุง สบายดีปะลุง
กินหยังกินข้าวน้ำ กันเด้อ โอ้ ตอนนี้กำลังมัน
อันนี้ได้บ่ลูกกินข้าวบ่อันนี้จ้ะ
กำลังแซ่บ ยังแซ่บพี่น้องเอ้ย เนี่ยมันมันหอน
ไปไปลุง
อืม สบายดีปะลุงว่าฉันลืมข้าว หิวแห้งคือแกงหน่อไม้อันอัน
ไปพี่ไปลองนี่เลย
ไอ้คิดเหยียบตีนมาโอ้ยเหยียบหางมา
ไปลองวัดแมงวันอยู่หนึ่งปู
แซ่บบ่ อืมแซ่บบันหิวข้าว กินกับหุงบัดสามถ้วยพี่น้องทานแกงหน่อไม้ <laughs> นางปุ้งเพิ่น เพิ่นหิวแห้งเพิ่นนะ บ่ตาบ่มากินบ่
นอน ปะนั่ง
รถนะครับหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปเหยียบน้ำ
ดัดเนี่ยนอนต่อ
อืม
เกิดพูดดิ
โอ้ ไม่มีงี้เพิ่นฮักมา
แกมันจะต้อง
หน่อยไปเอา
แจ่วอยู่เทิงกูเด้
เดี๋ยวหน่อยไปเอาเลย
เหาะนี่เลยนะ ป้าเบิ่งทางนี้ฮะนะ พากันกิน
มาคือกัน ขับแล้วไปจ้างตาเนาะ
ฮะถวยไผถวยมัน
อืมถวยไผถวยมัน
ได้บ่
โอ้
พาไปลูกกินแบบกินกันมากัน
เราบ่ได้เข้าได้ไม่ทะเลอะไปใส่เมียงเมียง
อืม แซ่บบ่
แล้วติดเจ้าโอ้
เฮ้ย
แซ่บบ่อ้อย
หมวกก็บ่ใส่ได้มิว
หมวกก็บ่ใช่
อืม โอ้
พวกตายายเจ้าบ่
เฮิงๆจะได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้หุงข้าว
เฮาสิเซ่เซ่เซ่มึงเขาโลดเราอ่ะ
แซ่บบ่หั่นนะ
ไอ้คิดเขามา
อืม โอ้ ฮ้อน <laughs> นั่น
คือน้ำ
ฮ้อน
แม่ว่าเกิดแบบนี้แหละ หักห้ามบุมา มันน้อยยังแข็งฮะ
สองแล้วนะ
อ้าวกะไกวทีได้ได้จ้ะ
จุเปิ้นกำลังมอนเมากำลังแสบพี่น้อง
มันต้องช้า
ก็แม่มันก็บ่ได้ตัดเล็บมันเนาะนะ
ตัดถูกปะ
ยำยำเล็บมัน บ่ดำหมดเลยเห็นขาว
จะเหม็นตุ๋ยได้ตุ๋ยดีอื้อลึงอื้อลึงคืออึ่ง ลึง
ไปอยู่
วาย
เพราะมันก็อื้ออยู่นี่ ได้มันสิออกภาพเดียว ออกทีละคนมันสิออกภาพเดียวกัน
ถ้าแม่อิ่มนะ
ได้แล้วว่า
พาเพจ
พาเพจ
พาเพจ เออพาเพจแปลว่าพาเพจ
พระเพจมาหนูปุ๊บเด้อปุ๊บ อยู่เด้อพระเพจมา
หนาคือกัน
ไก่ด้วยค่ะมึง
แม่
คือบักหนึ่งกับบักสอง
เออพาเพจอะไร
เจ้ยเห็นลูกเป็ดนมยาน
น้อย
เจ้ยเห็นลูกเป็ดนมยาน นุ่มนมยาน
พกไว้ดีกว่า
มือหนึ่งรถตัวยักษ์สองลิตร
เอ้าเว้าดังอะไรเนาะ เว้าโป่งโป่ง เรียกว่ามันสิหาย นอนน่ะก็สู้หัวนอนอยู่ไสก็บ่ได้อยู่สู้ก็บ่ได้เตียงมันก็กว้างหัวมันซุบอยู่กูหูกูตะลือตะลือ
ไปขึ้นมา
แพ้บาดเจ็บ ตะกุดอ่ะอ่ะอ่ะ
ถวยไผถวยมันพี่น้องเอ้ย บ่กินบ่กินเลย
กินนะแม่
กินเลยพี่น้องเอ้ยบ่คือว่า มันบ่ได้ขึ้นนาทีเออ
เอ้าไปเดี๋ยวอิ่มแล้วไปใช้มา
ไปหาแจวบ่ได้บ่
ไปให้
เจ้า
คนเจ้าว่ายะ ไปได้ตัวมานำ ไม่ใหญ่อุ้มก็เปิดปืนเปิดก็หายเพราะคนอีกได้
โอ้
ไม่ใหญ่อุ้มเพิ่น เพิ่นก็หายเพิ่นก็ได้
มันนอนบ่อิ่มเลย
มันก็ตื่นบ่
สิท่านได้ตื่นนอนเมื่อกี้นี่
มาห้องหยอหยอ
นะ อย่ากลัว
กระดอกนะห้องขับที่
อืมเป็นอะไรได้
ได้แหละ
ได้เลยเมื่อกี้
ได้ ได้เพราะว่า อ้าวอ้าวได้แล้วได้แล้ว
อืม
บ่แม่นสิบ่แม่นสิกูว่าคนเดียว
เอาเจยใส่เถอะใส่สดใส่
ตะกี้เมื่อแล้วแล้วอ่ะ
แซ่บบ่ครับ
ห้องกับป้า
อืมแซ่บพอนะ
สวยว่า
อืม
ทอดผมอะไรนะ
จักถั่วอะไรนี่นะ
แค่แล้วปงใหม่
อายเด้ออายเด้อสัน
สวยเดียวยังไม่ทัน
อืมบ่สันบ่
ข้าวคือจ้อง
ว้าวมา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 นั่นแหละข้าแต่นอน คุณสามีของเธอกำลังมาพี่น้องเอ้ย
กินจางกินเจือก่อนกิน
หมูกินจานกินเจือกับบริกินข้าแต่นอนหมู
เขาเอาหยอกสิอุ้ยไพ่สิเอาได้
วัดตาเพิ่นก็มาเลยพี่น้องเอ้ยมากิน
จึง
คนหล่อเธอได้
กินนำ
มันหายเด้อร้อย
จึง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 ชื่ออะไรยิงยง
เฮ้อ
ฉลง
สเกล
ชิเกลอุ้ย